สำหรับรายได้นะฮะ ที่ให้กับ พี่น้องในวงการที่ไปสนามนะฮะ ก็มีให้แล้วนะครับสำหรับเป็นแบบ ท่านก็สายตาคมก็ไปเป็นแมวมองไปเป็นนายหน้านะครับ ไปเจอไก่นะฮะขอเบอร์เจ้าของไก่ตัวชนะมานะครับท่านก็ถ่ายคลิปไว้นะครับก็ส่งคลิปมาให้ผมดูส่งคลิปมาให้หลายๆคนที่อยากดูในกลุ่มนะครับ นะ ก็มาเลือกดูมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ นะครับ ก็ท่านก็ไปตัดราคามากำไรของท่านนะเนาะนะครับผมก็ได้ทำ นะไปแล้วนะครับในหลายๆคลิปที่ผมพูดไปนะครับ ก็ตัดราคามาจากลุงขอเบอร์ลุงไว้อะท่านซื้อกับลุงมาสักหมื่นห้าก็ได้นะครับท่านมาขายต่อให้ผมสักสามหมื่นก็ได้นะครับอ่าตัวนี้สามหมื่นมีใครสนใจไหมนะครับก็ตัด พอเขาสนใจยังไงก็ตัดราคาไปนะครับถ้าซื้อขายกันเพื่อความปลอดภัยมั่นใจก็โอนเข้าบัญชีผมก่อนก็ได้นะฮะโอนเข้ามาเลยนะฮะแล้วก็ท่านส่งไก่เสร็จอะไรเสร็จ คนรับไก่บอกอ่ะสมบูรณ์ดี นะครับ อ่าไก่สมบูรณ์ดีอ่ะเสียโอนเงินให้เขาเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจัดการโอนมาให้คนที่เขาขายมานะฮะก็ปลอดภัยสำหรับซื้อขายแบบรุ่นใหม่แบบใหม่นะฮะ ให้ปลอดภัยนะครับไม่งั้นก็เป็นมิจฉาชีพลำบากใจกันนะครับนะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ เซียนที่ไปสนามมีรายได้แล้วผมอยากให้ อ่าเซียนเซียนเหมือนกันนะแต่ขี้เกียจไปสนาม เซียนเหมือนกันนะเกษียณแล้ว เมื่อยแล้ว นะไม่อยากไปสนามแล้วอยากเพาะอยู่บ้าน อืมเป็นแบบลูกฟาร์มได้ไหม แบบลูกฟาร์มแบบไหนอ่ะเงินลงทุนก็ไม่เยอะ ไม่ได้ซื้อมาหรอกไอ้ชุดห้าหมื่นชุดแสนสองแสนก็มาคงไม่ได้มีปัญญา นะครับผม เอาแบบนี้นะครับ นะ สำหรับชุดลูกฟาร์มที่ท่านว่าเมื่อกี้นะครับผมก็ทำอยู่นะครับ เกิดปัญหาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะฮะ นะใครบริหารได้ก็ดีใครบริหารไม่ได้ก็แย่นะครับ สำหรับผมก็ขายไปชุดละห้าหมื่นแสนหนึ่งก็มีแหละนะครับปัญหา โอ้เยอะแยะมากมายนะครับ เกิดปัญหาเยอะแยะมากมายทำให้รู้สึกว่าไก่คุณภาพไก่ที่ ที่ผมได้กลับมาเนี่ยมันไม่เหมือนที่คิดไว้เท่าไหร่นะครับ อ่าอาจจะมีลูกฟาร์มที่แบบว่าอ่า เจ้าที่แบบนอกลู่นอกทางไปเอาไก่ข้างบ้านมาไปเอาสายตัวอื่นๆมาส่งมาให้ผมนะตัวละพันห้าอะไรเงี้ยตัวละพันตัวละสองพันนะผมก็ซื้อนะฮะซื้อมาแล้วก็เอามาเตะดูมาเตะว่าจะแบกว่าจะคัดเลี้ยงคัดอะไร เอ๊ะไปทางไหนวะตรงเลยเนาะ แล้วก็ มันก็ไม่เหมือนสายเลือดเราเท่าไหร่ทีนี้มันก็ไม่ค่อยเก่งมาก ผมก็เลยเกิดความสงสัยเกิดขึ้นนะครับนี่ลูกฟาร์มดีๆนะเขามีนะครับ นะลูกฟาร์มแย่ๆผมก็ตัดออกไปเยอะแล้วนะฮะแต่ก่อนผมมีเป็นร้อยนะฮะลูกฟาร์มตอนนี้เหลืออยู่ไม่ไม่ไม่ ไม่สี่ห้าเจ้าวันนี้นะครับดีๆก็มีนะฮะ นะครับผมทำแบบนี้ทำได้ดีก็เยอะนะครับฟาร์มอื่นๆเขาก็ทำกันอยู่นะครับหนึ่งพ่อห้าแม่หนึ่งพ่อสิบแม่เขาทำดีๆกันได้เยอะนะครับ ไม่ได้ว่าเออของเขาไม่ดีนะแต่ผมคิดไอเดียออกได้ว่าเอ๊ะ ทำแบบนี้ดีไหมเราจะได้ เราอยากผมอยากได้พ่อหลักๆอยู่ที่ฟาร์มผมสี่ห้าพ่อเนี่ย ให้มันไปโตที่มือ มือ ชาวบ้านได้ไหมนะครับผม นะไปเลี้ยงที่ต่างจังหวัดได้ไหม เอางี้ท่านมาเอาคนละสิบแม่ไอ้สิบตัวได้ไหมหรือยี่สิบตัว นะครับผม ก็ทำสัญญากันสินะฮะเอา มาเอาที่ฟาร์มผมเนี่ย อ่ะลูกไก่ผมลูกเป็ดทองอ่ะลูกเป็ดทอง นะลูกแสนคมอย่างเงี้ยนะฮะโตมา อ่าอายุประมาณสองเดือนครึ่งผมติดกิฟเป็นแสนคมไปผมติดกิฟเป็น เป็ดทองไป นะครับท่านก็มาเอาไปคนละยี่สิบก็ได้ไม่น่าเกลียดคนละยี่สิบ เดี๋ยวผมซื้อกลับตัวละ สองพัน นะตัวผู้ตัวละ สามพัน ก็ได้ตัวเมียตัวละ สองพัน เอซื้อกลับมากกว่าเป็นลูกฟาร์มแบบพ่อหนึ่งพ่อห้าแม่อีกนะ ทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าผมเอามาแล้วผมขายได้แพงกว่า ลูกเป็ดทองเงี้ยผมซื้อมา สามพัน ใช่ไหมผมขาย ห้าพัน ก็ได้ไม่ต้องติ นะครับผม นะลูกแสนคมอย่างเงี้ยผมซื้อมา สองพัน ใช่ไหม ผมขาย สามพัน ก็มีคนเอาก็กำไรแล้วไม่ต้องมากหรอกกำไร เอาให้มันได้เอาให้มันมีนะกำไรนะนะครับนี่นิดหน่อยๆนะฮะ นะพอให้ทุกคนมีรายได้ ยี่สิบตัวเนี่ยถ้าสมมุติว่าตัวละ สองพัน นะ สิบตัวก็ สองหมื่น ยี่สิบตัวนี่ สี่หมื่น นะครับ ถ้ามันเป็นไปได้จริงๆตัวละ สองพัน นะฮะ ได้แน่นอนนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ตัวละ สองพัน นะ นะครับผม ผู้ด้วยเมียด้วยเมียก็ตัวละพันก็ได้นะครับ นะผมเลี้ยงให้สองเดือนครึ่งท่านก็เอาไปเลี้ยงให้มันได้ประมาณสิบเดือน นะครับมันก็จะเป็นไก่ที่แบบสู้ไก่แล้วพร้อมไข่พร้อมตีเลยนะฮะตัวผู้ นะครับ นี่คือเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะฮะ สำหรับท่านที่ขี้เกียจไปสนามท่านที่ไม่ไม่มี ไม่มีโทรศัพท์ดีๆดอกหลาน เออโทรศัพท์ก็ถ่ายคลิปไม่เป็นลุงก็ไม่มีไลน์ลุงก็ไม่มีเฟซก็ไม่รู้จะส่งไปให้เสียยังไงเออนะครับเอาแบบนี้ นะสำหรับที่อยู่บ้านเปล่าๆอยู่บ้านฟรีๆอยู่บ้านทำเกษตรปลูกต้นมงต้นไม้ทำนาทำไร่ทำสวนเอาไก่ไปเลี้ยงยี่สิบตัวไม่เกินไม่เกินดูแล ถ้าหนึ่งพ่อห้าแม่แล้วก็ต้องไปฟักไปไข่ไปโตไปตายหลายตัวนะฮะ ทำสัญญายังไงล่ะเพื่อที่จะ ไม่ให้มันไม่ให้โกงกันเออนะผมก็กลัวเหมือนกันเอาไปแล้วไม่เอามาให้ผม นะ พี่ก็กลัวว่าเอาไปแล้วผมจะไม่รับซื้อคืน เออนะครับผมติดคลิปไปสองเดือนครึ่งนะฮะ ยังไงมันก็ต้อง ผมก็ต้องเอาคืนอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้าคืนคืนตัวเดิมนะคืนตัวใหม่ก็ไม่ดีแล้วนะแต่ติดกิ๊บเก็บกิ๊บไปนี่อ่ะถ้ามันตายแหละเสีย มันตายก็เอาตัวละห้าพันก็ได้ ยังไงอ่ะถ้าไม่มีลูก ตัวละห้าพัน ถ้ามีรูปก็เข้าใจกัน อ่ามันตายนะเพราะอะไรอีกล่ะ ถ้ามันตายเพราะหมากัดเนี่ยท่านท่านก็ต้อง นะท่านก็ดูแลให้ผมดีๆถ้าดูแลไม่ดีผมก็หักเงินไป หักเงินมัดจำไปสินะครับ เพราะท่านเอาไป อ่าสมมุติเนาะ สมมุติว่าคนละสิบตัว ผมเอาตัวละห้าร้อยก็ได้ มัดจำนะไม่ได้ว่าให้ท่านซื้อนะ สิบตัวตัวละห้าร้อยก็ห้าพันอ่าเอาเงินมาให้ผมห้าพัน ท่านพอที่จะมีอยู่ผมว่า มัดจำผมไว้ห้าพัน สิบเดือน เอาไปเลี้ยงแปดเดือนไก่โตแล้วเอามาขายผม สิบตัวได้เงินเท่าไหร่ตัวละ สองพัน ก็ สองหมื่น ท่านก็เอาไก่มาให้ผมคืนสิบตัวท่านก็เอาเงิน สองหมื่น ไป ก็แค่นั้นผมก็เอาคืนทุกตัวอยู่แล้วนะครับแล้วมัดจำท่าน ห้าพัน กับผมล่ะ ถ้าท่านไม่ทำต่อชุดต่อไปท่านก็เอามัดจำคืนไป นะฮะก็ไม่มีไม่ไม่มีหักมัดจำอะไรมัดจำเนี่ยผมเอาไว้หักไก่ผมตาย ตายแล้วหายหมาเอาไปกินมันก็หายครับ ผมหัก ผมก็อาจจะหักแบบไม่น่าเกลียดก็เอา หักตัวละพันเออไม่น่าเกลียดนะเข้าใจกัน นะ ไม่ใครจะไปรู้ว่าหมากัดหรือว่าท่านขโมยไปเห็นไหมมันก็เกิดขึ้นได้ นะครับผมไม่ได้ว่าท่านเป็นโจรนะนะครับก็เกิดขึ้นได้สำหรับคนที่มันคิดไม่ซื่อก็มีนะครับ ตรงนี้มันต้องก็ต้องระวังกันนะเห็นว่าตรงนี้โอ้โห โตแล้วก็ นะจะส่งเสียสิบตัวเอาเตะดูก่อนไหมอ่ะเตะดู อ่าส่งผมตัวละ สองพัน เตะดูเสร็จปุ๊บโอ้ตัวนี้มันเก่งนะเก็บไว้ได้ขายตัวละ ห้าพัน ดีกว่าก็มีนะครับคนแบบนี้ก็มี นะฮะ ผมก็เลยจำเป็นต้องประกันไว้ นะฮะ ผมก็เลยบอกว่าถ้าไก่มันตายโดยที่ไม่เห็นศพมันเนี่ยตายโดยที่แบบ ไปไหนไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยหายไปไหนไม่รู้เนี่ยผมเอาตัวละ ห้าพัน มันไม่เห็นไงนะฮะ ถ้าพูดอย่างนี้ท่านก็จะดูแลอย่างดี นะครับ นะ นะ เพื่อเป็นการที่จะสร้างรายได้ให้นั่นแหละ ผมพยายามสร้างแล้ว ผมทำไปชุดลูกฟาร์มเป็นร้อยห้าสิบร้อยหกสิบชุดหนึ่งช่วงหนึ่งอ่ะเพื่อที่ท่านจะมีรายได้ แต่ท่านก็ส่งไก่นะฮะ อะไรไหมผมก็ไม่รู้ นะครับผม ผมเอาก๋อยไปให้ส่งพม่ามาก็มี เออเหมือนผมจะดูไม่เป็นเลยนะฮะเอามาเตะนี่ตีแต่หัว ตีแผลเอาอะไรอย่างเงี้ยโอ้มันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ ลูกฟาร์มดีๆก็มีนะฮะ เจ้าอื่นๆเขาก็มีลูกฟาร์มดีๆไม่ได้ว่ากันนะครับผม สำหรับลูกฟาร์ม ส่วนสำหรับท่านก็เป็นท่านก็จะ อ่าเป็นห่วงเรื่องแม่ฟาร์มแม่ฟาร์มที่แบบ อ่าอยากจะขายเฉพาะไก่ชุดละแสนขายไปแล้วก็ไม่รับซื้อนะขายไปแล้วก็ โควิดลงบ้างน้ำท่วมบ้างฟาร์มเจ๊งแล้วอ่ะ สารพัดเรื่องไม่อยากจะเอาไก่คืนมา ก็อยากขายไปแสนหนึ่งหนึ่งพ่อห้าแม่แสนหนึ่งก็ขายได้กำไรได้เงินดีจะตาย นะตัวผู้ห้าหมื่นตัวเมียก็ตัวละหมื่น มันขายได้กำไรดีเลยนะเนี่ย นะฮะ แล้วก็ไม่รับซื้อคืนเห็นไหม ไม่ได้ว่าใคร แม่ฟาร์มดีๆก็เยอะนะครับ แย่ๆก็มีนะฮะมันมีกันหมดนะทุกอย่างทุกวงการแหละครับ นะฮะ เออนะครับ แบบนี้ดีครับผมนะผมก็พอมีไก่อยู่บ้างอยู่นะฮะแต่ผมคิดว่าคิวยาวแน่นอนนะฮะ ดูดูแล้วเนี่ยผมว่าคิวคิวน่าจะยาวนะครับบอกไว้ก่อนนะครับอาจจะได้ต่อคิวกันหรืออาจจะนะสำหรับผมคนเดียวเนาะผมก็อยากให้เป็นแนวทางสำหรับซุ้มฟาร์มนะที่ทำไก่เหมือนผมท่านก็อาจจะเอาไปทำแบบนี้ก็ได้นะฮะ ท่านก็จะได้พ่อลูกพ่อหลักกลับมานะครับเวลาเอามาขายให้ เอฟ ซี ก็ได้มั่นใจเนาะไม่ใช่ว่าเอาไก่ลูกฟาร์มกลับมานะเอามาขาย เอฟ ซี อู้ไม่ค่อยมั่นใจนะ นะ ลูกฟาร์มดีๆก็มีนะครับนะแม่ฟาร์มดีๆก็มีนะครับไม่ว่ากันเนาะนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ